สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีปรับเลือดให้เป็นแบบใหม่หรือปรับเลือดให้เป็นสีขาวนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ
กดไลค์กดไลค์
ติดตาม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 ชมติดตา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 ม
กดไลค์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 
ครับเข้าเกมมาคือวิธีปรับเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยครับ ผมว่ามันต้องมีคนไม่รู้เยอะมากนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเพื่อนผมบอกมาอีกทีนึงเนาะ ไอ้แบบเรียกว่าเป็น damage ขาวๆครับสวยๆแต่ผมก็ กลัวนะเราอันดับแรกให้เราเข้าตั้งค่านะครับ อันดับมันจะเขียนว่า ลักษณะความเสียหายนะครับ ถ้า เราไม่เคยปรับนะ มันจะเขียนว่าแบบเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะปรับเป็นเลือดสีขาวๆเนี่ย ให้กดนี้ครับ แบบใหม่ กดนะกดแล้วนะ เราไปดูในเกมมัน
เผื่อมีคนงงนะครับว่าแบบเก่ากับแบบใหม่มันต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูนะ คือแบบเก่านะครับ มันจะเป็นสี เหลืองๆนะครับ ผมนะครับของผมจะไม่ปรับเป็นแบบเดิมนะครับของผมจะปรับเป็นแบบใหม่นะ ผมว่าแบบเดิมมันดูยากนะครับ เพราะว่าตัวหนังสือมันยังไงไม่รู้อ่ะ มันตัวเล็กๆเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่คนถนัดเลย นี่นะครับ การปรับแบบใหม่คือมันจะเป็นสีขาวแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ นี่นะครับ การปรับแบบใหม่ก็จะเป็นเนี่ยตัวหนังสือใหญ่ขึ้นเนาะ ก็จะเป็นตัวเลขสีขาวนะครับ มันก็จะต่างกันกับแบบเดิม เอาไม่ใช่ครับ พูดผิดขออภัยครับ แบบเดิมนะครับ ต่างกันแบบเดิมเยอะเลยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการสอนปรับดาเมจแบบใหม่กับแบบเก่านะครับ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับติดขัดอีกแล้วและพูดเนี่ยโอ้